มาตอนนี้ เป็นช่วงติวก่อนสอบ 1 วัน นะครับเพราะจะสอบพรุ่งนี้บ่ายโมงนู่นครับ ติวก่อนล่วงหน้าตอนนี้ก็3 โมง ไม่เต็มวันดี22 ชั่วโมงก่อนสอบครับ เยอะมากเลย22 ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่จะไปดูข้อสอบแนวแปล สิ่งที่ควรรู้ก่อน นะครับหน้านำมาออกข้อสอบก็คือนี่ครับ หลักการแปล เนี่ยครับดูนะ เนื้อหาแสดงวิธีการแปล นามวิภัตยันตบท และแปลอาขยาตวิภัตยันตบท นามวิภัตยันตบท มีกี่วิภัตครับ นามวิภัตยันตบทมีกี่ลำดับวิภัตครับ7 ลำดับวิภัตไล่ไปครับ 1. ปฐมาวิภัตยันตบท บทที่ลงปฐมาวิภัต 2. ทุติยาวิภัตยันตบท บทที่ลงด้วยทุติยาวิภัต 3. ตติยาวิภัตยันตบท บทที่ลงท้ายด้วยตติยาวิภัต 4. จตุถีวิภัตยันตบท บทที่ลงท้ายด้วยจตุถีวิภัต 5. ปัญจมีวิภัตยันตบท บทที่ลงท้ายด้วยปัญจมีวิภัต 6. ฉัตถีวิภัตยันตบท บทที่ลงท้ายด้วยฉัตถีวิภัต 7. สัตมีวิภัตยันตบท บทที่ลงท้ายด้วยสัตมีวิภัต มี7นะครับ เรียกทั้ง7นี้ว่า นามวิภัตยันตบทครับ นามวิภัตยันตบท มีเดี๋ยวอาจจะถามขึ้นมาว่า วิธีการแปลจะแปลศัพท์กี่ประเภท เราก็บอกว่าแปล2ประเภทคือแปลคำที่เป็นนามวิภัตยันตบท7หมวด คือปฐมาทุติยา ไล่ไปนะครับ และ2แปลศัพท์ประเภทอาขยาตวิภัตยันตบท อันเนี้ย อาขยาตวิภัตยันตบทนะครับ ก็จะเน้นไปเรื่อง ประมาณ5หมวดวิภัตนะครับ5หมวดวิภัตก็มี วัตมานาปัญจมีสัตมีอัจฉตนีและภวิสันตีประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไปไล่ๆก็คืออาขยาตวิภัตยันตบทก็มีบทที่ลงท้ายด้วยอาขยาตวิภัต8หมวดนั่นแหละนะครับแต่ใช้มากที่สุดก็วัตมนาปัญจมี สัตตมีและอชตนีภวิสันตี5หมวด ทีนี้ดูนะครับ คำถามต่อไปอาจจะถามว่า การระกะคืออะไร การกะคืออะไร คือนามวิภัตยันตบทครับ การระกะคืออะไร คือนามวิภัตยันตบท ที่มีความสามารถทำกิริยาให้สำเร็จได้ แต่นี่ไม่ถามลึกไปถึงเรื่องการกะมีกี่อย่างกี่อย่างอะไรบ้างไม่ถามนะครับเพราะเราถามมาแล้วในไวยากรณ์ จะถามไม่เฉยครับ ถามทวนคืนว่าการกะ หรือเราจะบอกว่าวิธีแปลมีแปลอยู่สองคำเท่านั้นหนึ่งแปลคำที่เป็นการกะ หมายถึงคำที่ลงนามวิภัตยันตบท ที่เฉพาะนะครับเฉพาะที่มีความสามารถที่ทำกิริยาให้สำเร็จได้ อาลปนะเป็นการกะไหมไม่เป็นเพราะไม่สามารถทำกิริยาสำเร็จฉัตถีวิภัตเป็นการกะไหมไม่เป็นเพราะไม่สามารถทำกิริยาให้สำเร็จ ดังนั้นวิภัตมี7หมวดแต่เป็นการกะได้6วิภัตเท่านั้นใช่ไหมเว้นฉัตถีกับปฐมาในอัตอาลปนะ นะครับ แล้วอาขยาตวิภัตยันตบทเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวาจกะ ถ้าถามว่าวาจกะคืออะไรในวิชาแปลนะไม่ใช่ไวยากรณ์นะครับ คือกิริยาอาขยาตหรือคืออาขยาตวิภัตยันตบทที่ มองหาเรียกหา นามวิภัตยันตบทให้มาเกี่ยวข้องกับตนในฐานะต่างๆกัน นะครับเนี่ยครับ แล้วก็วิธีแปลครับ วิธีแปลที่จะใช้แปลในวิชาแปลนี้มีกี่ในครับเนี่ยมีกี่ใน มี3ในคือ1สัทธัตถนัย ยกศัพท์แปลยกศัพท์แปลและยกศัพท์แปล นะครับอันนี้ออกข้อสอบนะครับ2โวหารรัฐนัยแปลโดยไม่ยกศัพท์มาแปล แปลให้ได้เนื้อความตามภาษาไทย2นัยยะนี้ จะให้ท่านแปล นะครับเช่นจงแปลประโยคต่อไปนี้โดยสัทธัตถนัยและโวหารรัฐนัย เพราะท่านก็ต้องแปล2บรรทัดนะครับ บรรทัดแรกก็ยกศัพท์แปล เหมือนที่เราฝึกแปลมาเห็นไหมครับเราฝึกแปลมานะอย่างตัวอย่างนี้นะครับ สามิโกอันว่าเจ้านายสูทังยังพ่อครัวปาเจติย่อมให้หุงโอทานังซึ่งข้าวเจ้านายใช้พ่อครัวให้หุงข้าวนะครับ บรรทัดแรกแปลโดยยกศัพท์บรรทัดที่2แปลโดยโวหารนะครับข้อสอบก็จะเป็นแนวผมให้แต่คำถามมา ไม่มีช่องให้กรอกครับพวกท่านต้องเขียนลงไปในกระดาษ จะเขียนสั้นเขียนยาวขนาดไหนเพราะบางคนเขียนอาจจะเขียนโตโตโตคนอื่นเขียนสุดบรรทัดเดียวแต่คนนี้ต้องใช้ทั้งสองบรรทัดถึงจะเขียนหมด นะครับจึงให้เลือกใช้กระดาษที่มีรอยบรรทัดปรุๆอยู่แล้วเอามาเขียนนะครับไม่ต้องเว้นบรรทัดนะครับเปลืองกระดาษครับ เขียนอย่าให้โตเกินครึ่งบรรทัดครับ ครึ่งบรรทัดเขียนตัวหนังสือครับเพราะครึ่งล่างไว้ใส่สระอุสระอู ครึ่งบนไว้ใส่ไม้เอกไม้โทนี่ก็หิต ครับสระอีสระอีนะครับถ้าเขียนตัวโตเกินไปก็ไปกินที่ของบรรทัดอื่นเขาถ้าเขียนเล็กเกินไปถ้าก็1 ใน 3 1 ใน 4ของบรรทัดมันก็เล็กเกินไป คนอ่านก็อ่านยากยิ่งลายมือไม่สวยด้วยตวัดปืดตวัดปืดไม่รู้หัวหางอยู่ไหน ครับอ่านไม่ออกบางทีเดาไปแล้ว ตีค่าว่าแปลผิดเขาให้คะแนนผิดไป นะครับจะแปลโดยสองในนะครับบางท่านต้องแปลทั้งสองในทุกข้อครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับ ส่วนอธิปายถนัยเนี่ยไม่ต้องนะครับ อันนี้คือความรู้พื้นฐานเบื้องต้นที่อาจถามในการสอบครั้งนี้ นะครับที่อาจถามอยู่ในคำนำไปอ่านเพิ่มเติมนะครับหน้า3นะครับในคำนำ ไปอ่านตรงนี้ให้มันชัดๆให้ทำความเข้าใจดีๆนะครับ ทีนี้การแปล มีแปลสองทางครับ1แปลบาลีไปเป็นไทย2แปลไทยไปเป็นบาลี แปลไทยไปเป็นบาลี ไม่ได้เน้นนักในชั้นเบื้องต้นเน้นที่แปลบาลีเป็นไทยเช่น ข้อสอบ10ข้อ แปลบาลีเป็นไทย8ข้อแปลไทยเป็นบาลี2ข้ออะไรประมาณนี้ครับ ไม่เยอะหรอกครับส่วนมากแปลบาลีเป็นไทยนะครับ เอาละทีนี้ไปดูครับ ประโยคสูตร นะครับไม่ต้องดู นะครับประโยคสูตรไม่ต้องดู คำพวกนี้อาจจะยกลอยๆขึ้นมาให้ท่านแปลเฉยๆนะครับ นะแปลศัพท์ต่อไปนี้ภิกขเว ถ้าใครแปลว่าภิกษุทั้งหลายเฉยๆก็ถือว่าผิดนะครับต้องมีดูก่อนเพราะมันออกอัตอารัปนะให้ชัดเจน นะครับพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอย่าแปลว่าผู้เจริญเฉยๆอาวุโส ดูก่อนไม่ใช่อาวุโสแปลว่าอาวุโสไม่ใช่นะครับ นั่นก็ถือว่าแปลผิดครับเพราะยังไม่ได้แปลครับ อย่างนี้เป็นต้นนะคำพวกนี้นะครับ ในหลักการแปล13ข้อเนี่ยนะครับอาจจะหยิบคำในจำนวนนี้ไปท่านแปลในบางข้อที่แปลว่าคำนี้แปลว่าอะไรคำนี้แปลว่าอะไร อาจจะมีประมาณ2ข้อนะครับ เอาละทีนี้เข้าไปดูประโยคสูตรนะครับไม่ต้องไปสนใจดูนะครับเพราะประโยคสูตรมันอยู่ประโยคต่อไปที่เราหัดแปลอยู่แล้วนะครับ นะเนี่ยครับคำพวกนี้ครับอาจจะยกไปให้แปลนะครับ กะว่าพวกท่านคงจะลืมแล้วล่ะครับเดี๋ยวจะยกมาให้แปลครับ ไปทบทวนดูนะครับ เอาทิ้งไว้ให้ลืมแล้วก็ออกข้อสอบครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับแม่สูตรแม่แบบครับว่าไงครับ โสติ เตอันติตวังสีตุมเหธาอหังมีมยังมาโสตุเตอันตุตวังหิตุมเหธาอหังมีมยังมาโสเอยาเตเอยุงตวังเอยาสีตุมเหเอยาธาอหังเอยามีมยังเอยามาโสโหติเตโหนติตวังโหสีตุเมโหธาอหังโหมีมยังโหมะประมาณนี้นะ เนี่ยครับพวกนี้ไปไล่ดู <coughs> นะครับผมอาจจะให้พวกท่านเขียนประโยคแบบครับ นะครับ ประโยคแบบก็คือนี้แหละครับ <coughs> ประโยคแบบอันนั้นประโยคสูตรนี้ประโยคแม่แบบครับ นะเช่นผมอาจจะให้ธาตุตัวใดตัวหนึ่งมาให้พวกท่านเรียงให้ได้แบบอย่างนี้ครับ สามธาตุนี้เราคุ้นเคยอยู่แล้ว นะครับ สามธาตุเราคุ้นเคยแต่มันมีแต่วัตมนาใช่ไหมผมอาจจะใส่ตัวนี้ ให้พวกท่านเขียนเส้นผมจะขึ้นว่าโสโหตุให้เขียนต่อไปครับ นะเขียนประโยคแบบต่อจากโสโหตุต่อไปคืออะไร พวกท่านก็ต่อไปเอาเองครับ นะ แล้วก็ เข้าไปในลักษณะของปฐมานะครับ สิ่งที่ควรจะถามในปฐมาดูดีๆนะครับ ปฐมาลงในอัต6อย่าง นะครับปฐมาลงในอัต6อย่างพวกท่านลองไปอ่านดูหน่อยผมอาจจะไม่ถามหรอกปฐมาลงในอัตกี่อย่างอะไรบ้างมันยาวเยอะเกินไปครับ ผมอาจจะถามว่าปฐมาวิภัต ลงในอัตลิงคัตถะ นะครับ มันเป็นยังไงมันคืออะไรยกตัวอย่างประมาณอย่างนี้ นะครับลงในอัตอารัปนะให้ยกตัวอย่างมาอย่างนี้ประมาณนี้ครับจะได้ง่ายๆไม่ใช้เวลาเยอะ นะครับเราก็ไปหัดแปล นะครับทีนี้ประโยคแปลต่างๆเนี่ยไม่รู้จะ บอกว่ายังไงครับพวกเราต้องไปดูเองครับ นะไปดูเองว่าคืออะไรคืออะไรนะ จะบอกให้ว่าอันนี้ก็โหเท่ากับแปลใหม่อะครับ เท่ากับมานั่งแปลใหม่เลยไม่ไหว นะครับดังนั้นวิภัตตั้งแต่ปฐมากี่อัตนะ ปฐมากี่อัตนะ ฮะปฐมา6อัตทุติยากี่อัตนะ ทุติยากี่อัต ทุติยากี่อัต อะไรทับ13มาครับกี่อัตครับ ดูนะครับ นี่ครับทุติยา8ทับ อัตทับ13นะครับ5ทับ13เขียนให้นะครับ ใน อัต8เฉพาะอัตกรรมแรกนะครับ กรรมแรก นะครับเราก็ ไปหัดไปอัดไปอัดไปอ่านดูครับ อาจจะมีประโยคยากบ้างประโยคง่ายบ้างปะปนผสมกันไป นะครับถ้าง่ายง่ายอย่างเดียวเลยเดี๋ยวพวกท่านก็จะหาว่าผมดูถูกความรู้พวกท่านครับ อาจารย์ดูถูกเรานี่หว่า นึกว่าเราไม่รู้หรือยังไง เฮ้ยออกง่ายเกินไปไม่สมศักดิ์ศรีเดินทางมาไกลเลย อาจจะว่าอย่างนี้ได้นะ ก็เลยต้องออกง่ายบ้างยากบ้างผสมกันไปครับ แต่เน้นภาษาที่ น้อมใจนะครับภาษาที่เป็นประโยคพื้นฐานทั่วๆไปก็ไปได้แน่อยู่แล้วครับอาจจะใช้ภาษาที่ น้อมใจสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปดูนอกนั้นไปดูไม่มีอะไรอธิบายครับไปดูเองครับไปดูเองตั้งแต่ปฐมาจนถึงตติยา ตั้งแต่หน้าเริ่มต้นตั้งแต่คำนำนู่นแหละครับ จนไปจบหน้า30เท่าไหร่นะเมื่อกี้38ใช่ไหมจบตติยานะครับ ทุติยา นี่ก็ เนี่ยครับมาจบหน้าเนี้ยครับ จบหน้า34ครับ ตั้งแต่หน้าคำนำมาจบหน้า34นะครับ เฮ้ยนี่จตุถีแล้วไม่ใช่ อ่ะ หน้า33หน้า34ถูกแล้วละเอ้ยไม่ใช่นี่ตติยาครับ28ไม่ใช่เลยครับ ไหนจบ28นะครับ ตั้งแต่หน้าแรกถึงหน้า28เนี่ยสุดท้ายหน้าเนี่ยครับ หน้า28นะครับ ทีนี้เราจะไม่ใช้เวลาเรียนเยอะแล้วครับจะให้กลับไป เตรียมดูหนังสือไว้สอบพรุ่งนี้ผมก็จะได้ไปนั่งออกข้อสอบ นั่งออกข้อสอบเหนื่อยกว่าพวกมาสอบอีกครับ ต้องไปออกข้อสอบต้องไปปริ้นข้อสอบต้องไปเตรียมเอกสารการสอบ นะครับเอาพอไม่ต้องนานครับใช้เวลาเท่านี้ก็พอครับติววันนี้เท่านี้พรุ่งนี้สอบในเวลาเรียนตามปกติใช้เวลาสอบ3ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ ลาพระรัตนตรัยครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นิทุกขาโหทะสุขิตาโหทะ ท่านทั้งหลายจงพ้นจากทุกข์และมีความสุขเถิด